ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนเด้อครับผมเนาะบ่ว่า FC คนเก่าหรือคนใหม่นะครับที่คอยเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับพี่น้อง นะครับผม ครับผมก็ก่อนสิเข้าไปรับชมเนาะบ่าวหลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับผมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนเรื่องการพนันทุกชนิด ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะการสนับสนุนแนวทางหัวรัฐบาลนะครับเนาะรัฐบาลเวียดนามนะครับพี่น้อง ครับผมกับ เมื่อวานนี้กับแนวทางหวยฮานอยบ่หลองกับบ่ได้ลงนะครับพี่น้องบ่มีเวลานะครับเนาะบ่หลองเน้นไปแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับเมื่อวานนี้ ก็ดีใจนำเด้อครับสำหรับผู้โชคดีในแนวทางหวยรัฐบาลลาวนะครับเนาะ กับบ่ลองก็ให้เข้าเมื่อวานน่าจะมี 25นะครับเนาะ25กับ95นี่นะครับบ่ลองจำบ่ผิดนะครับเนาะ นะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยมื้อนี้เลยนะครับเนาะ ก็งวดก่อนนะครับงวดวันที่1นะครับเนาะเมื่อวานบ่ลองไปลงเนาะงวดวันที่1เนี่ยบ่ลองให้เด่น8ไปนะครับก็เข้า81กับ83นะครับพี่น้องเนาะก็ผู้ใดยังบ่ไปรับชมก็ไปย้อนชมเมืองได้นะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นนะครับมื้อนี้เนาะ เด่น9กับเด่น6นะครับ ฟัน6นะครับพี่น้อง เด่น9เด่น6ฟัน6นะครับผมเนาะ จับคู่นะครับ จับคู่2ตัว ก็จะมี90 91 93 95แล้วก็98นะครับเนาะ90 91 93 95 98นะครับเนาะ ส่วน เด่น6ฟัน6เนาะ ก็มี60 61 62แล้วก็65แล้วก็69นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่น3ตัวนะครับตัวเด่น3ตัวเนาะ569 259 361นะครับเนาะกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับพี่น้องนะครับ ผู้ใดมักกแคปหน้าจอไว้นะครับเนาะผู้ใดบ่มักกสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับสำหรับแนวทาง นะครับผม บ่ลองคิดว่า ฮานอยมื้อนี้ ย้านเพิ่นออกซ้ำแนวทางหวยรัฐบาลลาวเมื่อวานนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวหลองมักนะครับ 3 ตัวเนาะ 569 นี่ครับ แล้วก็ 69 แล้วก็ 95 นะครับ 95 เนาะ แล้วก็จะมี 93 แล้วก็ 61 นะครับพี่น้องเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ บ่าวหลองคิดว่าเพิ่นน่าจะมาในแนวทางหวยรัฐบาลลาวของเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับฮานอยมื้อนี้นะครับผมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ครับผม ก็คลิปนี้ก็ก่อนออกไปนะครับ บ่าวหลองก็ขอกำลังใจเด้อครับผมเนาะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์เนาะ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผมเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆนะครับทุกๆคนเนาะ FC นะครับผม ก็ขอให้มีโชคลาภเด้อครับผมเนาะ กราบสวัสดีครับ